อ่ะโอเคเรียบร้อยละเดี๋ยววันนี้เราจะมีเรื่องให้พูดกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าเกมวันนี้อัปเดตมาหลายอย่างนะฮะ อัปเดตมาหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเข้ามาใหม่ในตู้การันตีเลสดอนะครับซึ่งมาตัวเดียวเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยละกัน ซึ่ง Diancie ที่จะพูดถึงในไลฟ์เนี่ยจะพูดกันแบบ คร่าวๆละกันนะ ว่าตัวมันเนี่ย เป็นยังไงจะมาพูดถึงสรรพคุณโดยรวมของ Diancie เลยละกันในเรื่องของการเอาไปลง 55ไม่ใช่55 66 หรือไม่ก็ Indigo นะคะว่าตัวละครตัวนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างในเรื่องของตัวละคร Diancie นะ ซึ่งตัวละคร Diancie เนี่ย รายละเอียดของ Diancie คือจะเน้นในเรื่องของการ support ทีมนะฮะ support ทีมเป็นหลักและมี damage ด้วยซึ่ง damage มันก็อยู่ที่ ultimate ทั้งหมด นะฮะ skill 1 skill 2อาจจะสร้างความเสียหายไม่ได้ดีมากแต่ ultimate มันสามารถ control ศัตรูได้1ตัว แล้วก็มี ulti ที่ค่อนข้างรุนแรงมาก มี skill support ในเรื่องของการช่วยเปิดโล่ซึมซับ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี Attack สูงสุด2คน ultimate สามารถเปิด barrier กลางโล่ซึมซับ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เท่ากับพลังป้องกันของมันและเมื่อไหร่ที่โล่แตกยัง heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดด้วยเท่ากับพลังป้องกันของมัน นะประมาณนี้นะครับส่วน skill ที่เหลือก็จะเป็น skill ที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวมันอย่างเช่น skill แรกเป็นต้น เนาะ อันนี้ก็คือรายละเอียดคร่าวๆส่วนนิสัยตัวละครตัวนี้เนี่ยหลักๆเขาจะเน้นกันในเรื่องของการเพิ่ม Special Def หรือ P-Def เป็นหลักในเรื่องของนิสัยนะถ้าใครอยากจะหานิสัยตัวละครตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม Special Attack เพราะ skill ส่วนใหญ่ทั้งหมดคือเน้นไปทาง Support มากกว่า แล้วก็ ไอตัวนิสัยที่เขาแนะนำมาเลยนะครับผมก็จะเน้นในเรื่องของการลบ speed แล้วก็เพิ่ม Special Def ประมาณนี้นะ ลบ speed แล้วเพิ่ม Special Def เพื่อที่จะให้มันอยู่ในตัวสุดท้ายในการต่อสู้นะครับให้มันเอามาเปิดโล่ ซึมซับ damage ให้กับเพื่อนในรอบถัดไปแล้วก็เด้งเลือดคิวอะไรทำนองเนี้ย ถัดมาในเรื่องของ Indigo ก็ค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่าถ้าเล่น Indigo เนี่ย ในเรื่องของนิสัยก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งซึ่งนิสัยก็จะเปลี่ยนไปเล่นเป็น speed หรือ Special Attack แทนหรือก็ยังคงใช้เป็น Special Def อยู่เหมือนเดิม เพื่อที่จะเอาไว้ต่อกรกับศัตรูทีละหนึ่งคนได้ค่อนข้างง่ายเพราะโล่มันไม่ค่อยค่อนข้างที่จะแตกง่ายถ้าสู้กัน1ต่อ1นะถ้าไม่ได้ตัวเจอ damage ที่แบบหนักมากๆก็คือใช้เป็น speed กับ Special ATK ได้ ถัดมาในเรื่องของ arena เนี่ย Diancie จะเริ่มเก่งก็ต่อเมื่อตัวละครมันเป็น 8 ดาวแล้ว ซึ่งตัวละครตอน 4 ดาวเนี่ยมันอาจจะดูยังไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ถ้า 8 ดาวแล้วมันจะเก่ง ที่เหลือมันก็ประมาณเนี่ยครับไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนไอเทมที่ใช้เนี่ยก็ถือเป็นพวกกันคินะก็ไอเทมที่บวกกันคิหรือไอตัวที่มันลด damage ที่ได้รับลง 2 อย่างหลักๆประมาณนี้ แต่ถ้าไม่มีก็เอาเป็นพวก block rate หรือไม่ก็โจมตีแล้ว heal ได้อย่าง Leftover ก็คือ Leftover ตัวที่มันเป็น ตัวเด้งเลือดแอปเปิลอ่ะท่านนึกไม่ออกก็แอปเปิลนั่นแหละ ถ้าหากใครเปิดระบบ rune แล้ว rune ที่ใส่ก็ใส่จะเป็น rune def กับ shield แล้วก็ คิงคอง2อัน ประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะ มีใครที่จะเปิดบ้างยังตัวนี้ ใครไม่เปิดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่หลักๆก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยละกันว่าไอตัว Diancie เนี่ยหรือว่าตัวเลสดอทุกตัวที่อยู่ในตู้เนี่ยเวลามันเปิดแล้วอะ เวลามันเปิดแล้วมันการันตีกี่เพชรกันแน่ มีเพชรพอไหม นะครับ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูเลยละกัน เดี๋ยวเราไปเปิดเลยละกันนะสำหรับตัวละคร Diancie เดี๋ยวจะได้เอามารีวิวชัดๆเลย ไป โดยตามปกติเนี่ยผมจะบอกไว้ว่าตัวละครตัวนี้เวลาเปิดมันอะ เอ้า ไอ้เหี้ยตกใจนึกว่ามาเป็นตัวแม่งใจหายวับและชิบหาย ดีนะมาเป็นเศษ ใจหายคว่ำเลย แหมนึกว่าจะเสียเพชรน้อยละ อ่ะ ผมบอกไว้เสมอเลยว่าเวลาเปิดอ่ะมันจะเปิดไปประมาณ7ครั้ง แล้วก็ครั้งที่8จะเปิด10โลก็ได้ หรือจะเปิดแค่4ครั้งก็ได้ จนกว่ามันจะครบถ้า4ครั้งมันไม่ออกก็จะเปิดไปจนกว่ามันจะครบ 20,000 เพชรนะมันก็จะได้ อันนี้คือเปิดไปโลแรกแล้วเดี๋ยวเปิดโลที่2เฮราคอสมา ไปโลที่3โลที่4นับดูเดี๋ยวมันจะครบหรือเปล่านะตามที่พูดไหม ถัดไปโลที่5ไปฮะ6โลละ อ่ะแล้วก็จะหยุดกันที่โลที่7นะเดี๋ยวโลที่7เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปเปิดข้างหน้าอีก4ครั้งนะครับอันนี้คือ7โลแล้วนะ ไปเดี๋ยวเปิดตรงนี้อีก4ครั้งมันก็จะครบ 18,400 เพชรพอดีไปกดเลยกดทีละ1 1 2 3 4ไม่ออกโอเคถ้า4ไม่ออกก็กดต่อไปให้ครบ6 5 6 7 8เนี่ย กดยังไม่ถึง10เลยตัวที่8ก็มาละ Diancie มาละ เห็นไหมรอบก่อนของผมก็จะออกประมาณเนี้ยคือตั้งแต่โลที่7เป็นต้นไปอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะลุ้นดวงดูก็ลองกดตั้งแต่1ถึง10ครั้งก็ได้แต่ถ้าเราคิดว่าแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกด10ไปเลยก็ได้ก็กดคูณ10ไปเลยก็ได้หลักๆก็คือ กดคูณ10อะทั้งหมด8ครั้งก็จะได้ตัวละครมาก็ประมาณนี้นะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยสำหรับตัวละคร Diancie หรือตัวละครเลดดอตัวอื่นๆที่อยู่ในตู้นี้ประมาณนี้เลยนะกันเนาะได้มาละเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป จัดการอัพตัวละครมันแล้วก็เอามา รีวิวให้มันชัดเจนไปเลยว่าตัวมันดีมากน้อยแค่ไหน ระหว่างที่แบบไม่มีตัวมันในทีมกับมีตัวมันในทีม อันนี้ก่อนเปลี่ยนนะดูให้ชัดๆระหว่างก่อนเปลี่ยนตัว Diancie กับเปลี่ยน Diancie เข้ามาแล้ว <coughs> เนี่ยเอ็กโนวันเขาก็เปิด Diancie มาแล้วเนี่ยเอา Diancie มายืนหน้าด้วย รอบหน้าฮูป้าต้องมาแล้วครับถ้ามันมาก็ขอให้มันมาขอให้พวกแกแบบ สมหวังแล้วกันนะ พี่บอกว่าต้องทำ Diancie ให้ช้าแต่ผมปั้นมันออกมา skill ตัวแรกเลยครับ เราเอานิสัยเป็น speed ปะล่ะมันเลยได้ออก skill เป็นตัวแรกอะ แอบแรงอยู่เหมือนกันนะสายฟ้า3ตัวเนี่ยมันโดน control อ่ะมันมี skill หนึ่งที่ control ทำให้ตัวหน้าเล่นไม่ได้ตัวนึงอะ แล้วแถม skill แม่งแรงด้วยแล้วมันสร้างโล่ให้ชาวบ้านแล้วก็ heal อยู่ heal เกือบเต็มหลอดละ อย่างดี ตัวมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยนะแรงแถมก็แรงด้วยแต่เพียงแต่ว่าตะกี้อ่ะ ไอตัวลูเกียมันติด cap เลือดไงถ้าลูเกียไม่ติด cap เลือดอาจจะตายไปแล้วก็ได้ คือช่วย support ทีมให้แบบดีมากๆ อ่ะโอเคภาพก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมันลงมาดูแล้วกัน ไปลุย I am เหลือ200เพชรครับเซิร์ฟผมเลเวล55สูงสุดพลังไป 490,000 แล้วครับ เวอร์มากแม่ แกพูดอย่างนี้แกไม่รู้จักกิ่งก้านเลเวล40กว่าพลัง 1.2 ล้านอย่างนั้นเหรอ แกพูดอย่างนี้แกหมิ่นกิ่งก้านมากเลยนะเว้ย เลเวล40กว่าพลัง2ล้านเอ้ยล้านสองอ่ะ แกคิดว่าไงอ่ะแกว่าเวอร์กว่าปะ ผมมีแท้งแค่ตัวเดียวครับดีไหมแท้งแค่ตัวเดียวเอาไม่อยู่อะอย่างน้อยต่ำๆก็ต้องสัก2ตัวถ้าไม่2ตัวก็3ตัวไปเลย แต่รอบนี้ภาพเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหตุผลแรกเลยก็คือพิกาจูใบโดน Diancie และมอดาโกล่าเราได้เปิดโล่ด้วย เหตุผลหลักๆเลยเพราะว่า Diancie มันช่วยสร้างโล่ให้กับชาวบ้านด้วยเดี๋ยวรอบนี้ Diancie ulti มาเปิดโล่ให้ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ารอบนี้คือเราได้เล่นก่อนหมดเลยทุกตัวเลย โบะเข้าไปที่มอสซาโกล่าเรียบร้อยอ่ะเปิดโล่มา พอหมด turn เนี่ยโล่แตกเห็นไหมโล่แตกเด้งเลือดมาอีกประมาณนึง ก็ช่วยได้เยอะอยู่ ที่จะทำให้ทีมเราเล่นได้ง่ายขึ้น ภาพมันจะเปลี่ยนไปคนละภาพเลยเว้ย แค่เปลี่ยนมาตัวเดียวจากที่แพ้ขาดลอย เนี่ยก็ประมาณเนี้ยเพราะมันสามารถสแปมโล่ให้กับเพื่อนกับแล้วก็ spam heal ให้ได้อยู่ประมาณนึงอะ ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะส่วนตัวผมก็ไม่ได้แย่แต่ก็ยังไม่ได้ดีขนาดที่ว่าเด่นในเรื่องของการ heal เพราะอย่างที่บอกไปตัวมันอะเป็นกึ่ง support แล้วก็กึ่ง damage ซึ่งมันก็ไม่ได้เก่งเรื่อง heal มากขนาดนั้น แต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้ามีของพกพาชิ้นอื่นนะก็อาจจะต้องเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ที่บวกในเรื่องของพลังป้องกันเยอะๆหรือถ้าไม่มีในเรื่องของการบวกพลังป้องกันเยอะๆก็ให้มันใส่ไอตัว leftover ไปเลย แล้วก็ให้มันไปยืนแถวหน้าไปเลยรับตีนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะ อ่ะอันนี้คือ การใช้งานคร่าวๆของ Diancie แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ skill แบบละเอียดกันอีกรอบนึงเลยละกันว่า Diancie เนี่ย มันมี skill อะไรแล้วก็มีความสามารถอะไรที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจในการเปิดมันหรือจะไม่เปิดมันมาก็ได้แต่ว่าผมจะบอกก่อนละกันว่าทำไมเหตุผลที่ผมเอา Diancie มา มันมีเหตุผลอะไรอยู่บ้าง เหตุผลแรกเลยก็คือตัวมันแทนตำแหน่งในการ healer แล้วก็ support ทีมแล้วก็สามารถเป็นตัว controller ในทีมผมได้อันนี้เป็นการตัดสินใจแรกที่ผมเลือกเปิดมาการตัดสินใจที่2ก็คือ Diancie เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เปิดความสัมพันธ์ Pokemon ระดับ S บวกค่อนข้างที่จะหลายตัวอยู่เหมือนกันแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือ ในทางของเซิร์ฟเวอร์จีนนะฮะเซิร์ฟเวอร์จีนเพิ่งจะอัปเดต Mega Diancie มาประมาณ1สัปดาห์ แปลว่าอะไรแปลว่าตัวละครตัว Diancie ตัวนี้เนี่ยในอนาคตถ้าเราทำถึง11ดาวก็เตรียมตัวที่จะขึ้นระดับ SS เป็นตัวที่4ของเกมได้เลย แล้วก็เป็นตัวที่ขึ้น Mega แล้วก็เก่งเอาอีกมากๆนะคะตัวนี้คืออนาคตไกลอันนี้คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมจึงจะเลือกเปิดมันมาแล้วก็คิดจะปั้นในระยะยาวด้วย เป็นอีกเหตุผลที่3เนาะประมาณนี้แหละหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมาก ที่เหลือก็ตัดสินใจเอาละกันอย่างที่บอกไปผมก็ไม่ได้การันตีว่าทีมคุณจะต้องมีขนาดนั้นหรือทีมคุณไม่ควรจะต้องมีขนาดนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ย พยายามคิดเอาเองละกันว่าทีมเรามันจำเป็นต้องมีตัวนั้นไหม เราแบบไม่ใช่เป็นคนที่จูงมือบอกน้องๆทุกคนว่าเอ้ยตัวนี้ดีนะควรจะมีกดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเน้นในเรื่องของการให้พวกคุณอะตัดสินใจเอาเองมากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกต้องเสมอไปในสิ่งที่ผมบอกว่ามันไม่ดีมันอาจจะไม่ถูกก็ได้สำหรับบางคนหรือที่ผมบอกว่ามันดีมันก็อาจจะไม่ถูกก็ได้สำหรับบางคน นะครับประมาณนี้ละกัน